พร้อมด้วยดาวตลก น้องบาส เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรนะครับ ติดตามรับชมการแสดงกันไปเรื่อยๆฟังการแสดงจากทีมงานปีพาดคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงปีพาดเอกโดยคุณบุญตรีตำรวจเหล็ก โดย
พระสงฆ์ท่าน พันวษา ตรงนั่ง ที่ว่าทวิน มานึกถึงคู่ อยู่กิน ความงามไม่สิ้นคนสวย แม่สร้อยเอ๋ย สร้อยทอง หัวใจ เรียกร้องอยากรัก คิดถึงนวลน้อง เสียนะ ต้องมา คิดหนัก หลายหน่วย ไม่ว่าจะนั่ง หรือจะนอนหัวใจเริ่มอ่อน ระทวย
เจ้าหมื่นห้า ถวายพระโคมพระยะค่ะ
เสียงหวานจริง
ยศแค่นี้ร้องเท่านี้ก็พอแล้วฝ่าบาท
ไอ้เมิน
ห้าด้วยพระยะค่ะ เรียกไม่ครบยศเลย
ทุกวันนี้เฝ้ารอคอย การมาของสร้อยทอง ข้าอยากพบหน้าสร้อยทอง แต่ไม่รู้ว่าปานชนี้ถึงไหนแล้วเจ้าได้ข่าวบ้างหรือไม่
หม่อมฉันก็ยังไม่ทราบเลยพุทธเจ้าค่ะหม่อมฉันคิดว่าเรื่องแน่ๆตอนนี้พระองค์ท่านไปรับเครื่องราชบรรดาก่อนดีกว่าพระยะค่ะ
นี่แหละสิ่งสำคัญ
อันนี้เนี่ยได้แน่ๆ ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับเอ่อพระเอกน้องเอ็ดนะครับอ๋อน้องบาสก็มีนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะครับที่มีรางวัลน้ำใจ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับด้านเจ้าของรางวัลนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอเวลากันสักนิดนึงครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ แม็กตรงไหนก็ได้ครับจริงๆไม่ต้องแม็
พี่ฝากด้วย
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
กก็ได้ครับเดี๋ยวผมก็แกะใช้แล้วครับ
เออ
อ๋อได้ได้เซลฟี่ครับ อ่าได้ได้ครับเดี๋ยวถ่ายให้ครับ
ขอบคุณนะ
อ่ะพี่ยิ้มนะครับ
ขอบคุณ
อ๋อถ่ายรูปผมก็นึกว่าให้ผมถ่ายรูปพี่เอก
ขอบคุณนะครับขอเวลากันสักนิดหนึ่งครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอให้รวยๆ
ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับ ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับเหมือนสิบสี่ สิบห้า สิบหกนี้เจ้าเจ้าภาพถูกหวยปุ๊บโทรหาลิเกศรรามปั๊บ
แล้ว เออ
แต่ว่าบาปคนดูศรรามเนี่ยถูกหวยกันเยอะเลยนะ ลิเกศรรามเนี่ย
เหรอ
ใช่
รู้ได้ไงว่าถูกหวย
เอ้าก็ไม่งั้นเขาจะหาศรรามทำไมล่ะฝ่าบาท
ไม่เชื่อหรอกว่าถูกหวย
ทำไมอ่ะ
ถูกหวยเอาให้รางวัลลิเกเนี่ย
ก็ได้ท่านี้ก็ดีแล้ว
เอาละ ได้ข่าวบ้างหรือเปล่าสร้อยทองมาถึงไหนแล้ว
หม่อมฉันไม่ทราบจริงๆพระยาค่ะพระองค์ท่าน
อ้าว
มาที่นี่ผมคิดว่าอีกไม่นานหรอกเดี๋ยวก็คง
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ บัดเดี๋ยวนี้เครื่องราชบรรณาการแห่งเมืองเชียงใหม่ ถูกไอ้พวกชาวเชียงใหม่ตัดทานทัพชิงตัวพระเจ้าสร้อยทองไปแล้วพุทธเจ้าค่ะ
ไอ้พวกเชียงใหม่ทำแบบนี้
พุทธเจ้า
เปรียบเสมือนตบหน้ากูไอ้มึน
ห้าพระยาค่ะ
ยกกองทัพ
เออช้าก่อนฝ่าบาทจะยกทัพตอนนี้และใครล่ะพระยาค่ะที่จะเป็นแม่ทัพ
ก็มึงยังไงวะ
อะไรนะ
มึงน่ะเป็นแม่ทัพ
ให้หม่อมฉันหมื่นห้าเนี่ยเป็นแม่ทัพ
ถูกต้อง
โอ้ไม่ได้ฝ่าบาท
ทำไมอ่ะ
ไปไม่ได้หรอกหม่อมฉันเป็นนักรักไม่ใช่นักรบ
อะไรวะ
เดี๋ยวจะไปแพ้เอา
ในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยามันสิ้นแล้วหรือว่าซึ่งคนดี
คือหม่อมฉันคิดว่าใจเย็นๆก่อนไม่ใช่ค่ะไอ้เรื่องแม่ทัพเนี่ยเดี๋ยวหม่อมฉันจัดหาให้ ไอ้คนเก่งคนดีในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมันมีแน่นอนไม่ใช่ค่ะ พระไทยเย็นๆก่อน
อ้าว มาด้วยกันเมื่อกี้เดินหายไปไหนแล้วล่ะ
อยู่นี่จ้ะ
กูร้อนใจเนี่ย
อ๋อ
มาจอดเรือมั้ง
โหและ
เอาสรุปเอาเรือมาเหรอเนี่ย
มาเรือจ้ะ
นี่
สมัยนี้ไม่มีหรอกรถ
พายเรือใช่ไหม
จ้ะ
ตอนนี้เดินทางมาถึงในเมืองแล้ว
อือฮึ
รักษากิริยามารยาทให้ดี
ครับ
เดี๋ยวพอพ่อแนะนำให้องค์สมเด็จพระพันวัสสาได้รู้